บัดที่นี่ไปเบิ่งเรื่องเล่าข่าวคราวล็อตใหญ่แทบทุกมื้อพี่น้องครับยาบ้า สามจุดสี่ ล้านเม็ดป๊อดตัวมีรถนำขบวนพร้อมได้ขนมานะครับเข้าในพื้นที่ส่วนในของประเทศนะก็เฮ็ดให้เจ้าหน้าที่โอ้ทำงานอย่างหนักล่ะครับกองกำลังผาเมืองยึดยาบ้า สามจุดสี่ ล้านเม็ดรับจ้างขนไปส่งต่ออีกทอดหนึ่งเพิ่นว่าจังซั่นนะครับนี่ก็ กลางดึกของคืนวันที่สี่ที่ผ่านมาครับสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านะฮะ ผู้บังคับการผาดง ชุดเฉพาะกิจชัยยานุภาพกองกำลังผาเมืองครับได้รับการประสานงานจากกองกำกับการสองกองบังคับการปราบปรามยาเสพติดสามว่าสิมีกลุ่มขบวนรถลักลอบลำเลียงยาเสพติดโดยลำเลียงด้วยย่านย่นนะครับเข้าสู่พื้นที่ตอนในโดยใช้เส้นทางจากบ้านอรุโนไทยไปยังพุละอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เจ้านะครับหน่วยจึงได้จัดกำลังพี่น้องครับชุดปฏิบัติการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับตั้งจุดสกัดจุดตรวจนะครับชั่วคราวกันไปก่อนอ่าเพื่อคัดกรองรถเป้าหมายบริเวณสามแยกแม่จ่าตำบลทุ่งเขาพ่วงอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่พุละนะครับนะสามารถตรวจยึดยาบ้าสิบเจ็ดกระสอบบ้าตัวกระสอบละประมาณ สองแสน เม็ดรวมของกลางประมาณ สามจุดสี่ ล้านเม็ดแล้วก็จับกุมผู้ต้องหาได้สองคนนำกันทั้งนี้ครับเมื่อรถยนต์ต้องสงสัยคันดังกล่าวมาถึงจุดตรวจจุดสกัดเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งเตือนให้หยุดหยุดหยุดเพื่อทำการตรวจค้นครับแต่รถคันดังกล่าวก็บ่ยอมหยุดรถครับสูตรเก่าสูตรเดิมแหกด่านอย่างเดียวเสร็จแล้วบ่ยอมให้ตรวจเจ้าหน้าที่จึงได้สกัดกั้นและไล่ติดตามรถคันดังกล่าวไปนะปานฉากหนังในฮอลลีวูดพุ่นละครับปีปอปีปอซึ่งห่างจากจุดตั้งจุดตรวจไปประมาณสองร้อยเมตรครับไปบ่พ้นแล้วก็ได้ติดตามรถยนต์ต้องสงสัยคันดังกล่าวนะครับมาท่านพอดีพอดีนะคาดว่าเป็นรถนำขบวนนะครับอ่าซึ่งก็ขับขี่ผ่านไปก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตั้งจุดตรวจและก็สามารถจับกุมได้ณบริเวณหน้าทอดต่อพระธาตุปูกำนะครับตำบลเมืองง่ายอำเภอเชียงดาวนะฮะในขั้นการจับกลุ่มผู้ต้องหาสองรายให้การรับสารภาพว่าเป็นประชาชน บ้านริมหลวงบ้านรินหลวงนะครับได้ขับขี่รถคันดังกล่าวไปรับของกลางยาบ้าจำนวนสิบเจ็ดกระสอบบริเวณพื้นที่ใกล้กับเขตวัดบ้านอรุโนไทยตำบลเมืองนาอำเภอเชียงดาวนะเพื่อนำไปส่งให้กับกระบวนการในพื้นที่ตำบลเมืองง่ายนะเพื่อรับช่วงต่อไปนะเขาเจ้าที่จ้างกันเป็นทอดๆเป็นช่วงๆกันไปโอ้ยจะไปยุ่งจะไปเกี่ยวท้อโดยเฉพาะเยาวชนทำงานสุจริตดีกว่าลูกเอ้ยสิบ่ได้เสียอนาคตแล้วก็ผู้ที่ผู้ใหญ่ก็คือกันครับลูกเต้าที่อยู่ยากลำบากในกันมีครอบครัวก็ได้ทำผิดกฎหมายมันว่าสันต่อไป